สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามีเอกสารนะครับ ส่งมาจากอนิเมทรันนะครับ จากร้าน DMK นะครับ วันนี้ส่งมา ที่พวกเรา NAMO MUSIC GAME นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ ว่าด้านในนะครับ จะเป็นอะไรนะครับ เราได้สั่งซื้อ เซนเซย่าไป2ลังนะครับ แล้วก็จะได้ใบ promo 2ใบ เดี๋ยวเรามาลุ้นใบ promo นะครับ ด้านในกันแล้วกันว่าเราจะได้ใบอะไรนะครับ ก็จะมีให้สะสมด้วยกัน 18 แบบเลยนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาแกะดูด้านในก่อนนะครับว่าจะได้เป็นซองยังไงนะครับ แกะมาด้านในนะครับ จะเป็นซองสุ่มนะครับ2ซองนะครับ เนี่ยได้มา2ซองนะครับ ตัวอย่างใบ promo นะครับ ก็ตามนี้เลยครับเพื่อนๆตามนี้เลยนะครับ จะมีใบประมาณนี้นะครับ ทั้งหมด 18 ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน2ซองนี้ว่าจะเป็น ใบอะไรกันนะครับ เพื่อนๆเริ่มซองแรกนะครับ อยากได้ครับทางเพจ NAMO MUSIC GAME เราทาง YouTube NAMO MUSIC GAME เราอยากได้ใบ promo อาเทน่ามากๆเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะมีโอกาสได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เฮ้ยเป็นสีนี้แน่นอนครับครับเป็น ในทีมของเซย่าแน่ครับเฮ้ย HD Challenge เป็น อย่าบอกนะว่าเป็น โอ้ยได้ใบนี้นะครับเพื่อนๆโอ้สวยนะ สวยมากนะครับเป็น12 ราศีนะครับ นี่ด้านหลังก็ โอ้ยอย่างสวยครับ Not for sale Saint Seiya HD นะครับ สวยมากเลยนะครับ การ์ดทำออกมานะ ถึงไม่ได้ทีมเซนเซย่าก็ไม่เป็นไรแต่สวยมากนะครับ การ์ดจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวได้ชม พอเรารีวิวแน่นอนนะครับ แบบยกลังกันแน่นอนนะครับนี่ใบแรกนะครับได้ใบนี้นะครับ มาลุยต่ออยากได้ทีมเซย่ามากเลยนะครับ ใบที่2เดี๋ยวมาลุ้นกัน เป็นวะ เป็นหมายเลข อะไรครับ หมายเลข12ใน12ราศีอีกแน่นอนครับเป็น ฟุบอุ้ยสวยนะครับ ไม่ซ้ำนะครับ2ใบถือว่าโอเคอยู่นะ ก็สวยนะครับ สวยถูกใจอยู่นะครับ นี่นะครับ คลิปนี้เราให้ชมใบ promo 2ใบนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปตามเก็บใบที่เหลือกันนะครับเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้